อินทสมานโคตตะชาดกชาดกว่าด้วยการสมาคมกับสัตบุรุษในสมัยพุทธกาลเมื่อใกล้ฤดูพรรษาในครั้งหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าได้เสด็จกลับจากการจาริกออกโปรดเวนยสัต สู่พระเชตวันมหาวิหารในนครสาวัตถีแควนโกศลเพื่ออยู่จำพรรษาเทศนาประธานพุทธโอวาทแก่สาธุชนดังเช่นเคยในครานั้นปรากฏว่ามีภิกษุรูปหนึ่งของพระอารามเชตวันมีนิสัยดื้อรั้นต่อพระวินัยและว่ายากต่อคำตักเตือนจากพระอาวุโสทุกรูปท่านจะถือบาทท่านั้นไม่ได้นะมันไม่ควร ใช,ใช่ใช่ใช้มือเดียวหิ้วขอบบาดแบบนี้ดูไม่สุภาพเลยแล้วท่าทางย่างก้าวก็ควรสำรวมหน่อยนะท่านเราเป็นภิกษุนะท่านแล้วทำไมอ่ะข้าไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดืดอดร้อนนี่เรื่องแค่นี้ทำไมพวกท่านต้องมาว่าข้าด้วยข้าไปว่าอะไรพวกท่านหรือไงกันความดื้อรั้นนี้เป็นที่เบื่อหน่ายเตื้อมระอาต่อประสงค์ผู้มีอาวุโสโดยทั่วกันต่างเห็นพ้องต้องกันว่า หากภิกษุรูปนั้นยังคงดื้อรั้นเช่นนี้ก็เห็นทีจะต้องกราบทูลต่อพระศาสดาให้สุดสาปภิกษุท่านนั้นดื้อรั้นจริงๆเราหรืก็เตือนด้วยความหวังดีแท้ๆยังจะมาหาว่าเราไปว่ากล่าวไร้เหตุผละอีกอีกงั้นนะสิไม่น่าเลยจริงๆนี่พวกท่านก็เจอแบบเดียวกันรึ อไม่น่าเลยจริงๆถ้าอย่างนั้นเราไปกราบทูลองค์พระศา,าสดากันเถอะเมื่อถึงการหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็ทรงมีพระมหาการุณาปรารบถึงกรรมของพระภิกษุผู้ว่ายากเตือนยากรูปนี้องค์พระศาสดาทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุแม้เมื่อก่อนนี้เธอก็ไม่เชื่อฟังในคำเตือนของบัณฑิตทั้งหลายเช่นกัน ครั้งนั้นเพราะเธอเป็นผู้ว่ายากจึงต้องเหลวแหลกไปสิ้นพระเท้าช้างตกมันเมื่อองค์พระศาสดาทรงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ภิกษุผู้ว่ายากก็กราบอารัธนาให้ทรงเล่าอดีตชาติครั้งนั้นแล้วดำรงจิตสงบนิ่งอยู่กลางกายสดับกรรมอันบังเกิดในการอันไกลโพ้นของตนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงโปรดภิกษุนั้นด้วยอินทสมานโคตตาชาดกขึ้นนะบัตรนั้นย้อนไปในสมัยอดีตการครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีปกครองกรุงพาราณสีด้วยความสงบสุขร่มเย็นในครานั้นพระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติอยู่ในตระกูลพราหมครั้นเจริญวัยละเพศคราวาส ก็ออกบวชเป็นฤาษีเป็นครูของเหล่าฤาษีห้าร้500รูปสแสวงบุญสู่พรหมโลกอาศัยอยู่ในหิมมวันตะประเทศโดยดำรงชีพตนและสิทธิ์ด้วยพืชพลาหารเพื่อปฏิบัติญาณสมาบัติสืบมาช้านานในครั้งนั้นบรรดาสิทธิดาบทเหล่านั้นได้มีดาบทคนหนึ่งซึ่งเป็นนักบวชใหม่ชื่อว่าอินทสมานโคตระ สิทธิผู้นี้เป็นผู้ว่ายากนิสัยดื้อรั้นไม่ยอมเชื่อฟังใครอยู่มาวันหนึ่งขณะที่สิทธินักบวชผู้ดื้อรั้นได้เข้าป่าเพื่อไปหาผลละหมากรากไม้ก็บังเอิญไปพบลูกช้างเชือกหนึ่งกําลังยืยนเฝ้าศพช้างผู้เป็นแม่ลูกช้างเชือกนั้นยืยนเศร้าส้อยอย่างหน้าเวทนาแก่ผู้พบเห็นยิ่งนักด้วยความเวทนา อินทสมานโคตระกจึงนำลูกช้างเชือกน,นั้นกลับมาที่อาสมที่พมนักด้วยเพื่อจะดูแลเลี้ยงดูต่อไปมามะไปอยู่กับพ่อนะบุญทิ้งเอ๋ยพ่อจะเลี้ยงดูเจ้าเองด้วยเหตุนี้นับแต่นั้นเป็นต้นมาอินทสมานโคตรักจึงนำลูกช้างชื่อกน,นั้นกลับมาเลี้ยงที่อาสมแต่เมือ่อฤษีพระอาจารย์ทรา ก็เด็พยายามห้ามปรามมิให้เลี้ยงโดยที่อินทสมานโคตระหาได้เชื่อคำตักเตือนของอาจารย์ซึ่งบำเพ็ญญาณจนเห็นแจ้งอนาคตของชีวิตต่างๆได้ดีดาบทเอ๋ยเธอเลี้ยงลูกช้างนี้เอาไว้จริงๆหรือจริงขอรับอาจารย์ข้าพเจ้าเลี้ยงลูกช้างไว้ตัวหนึ่งข้าพเจ้าไปเจอมันในป่าขณะออกหาผลไม้ลูกช้างตัวเนี้แม่มันตาย ข้าพเจ้ารู้สึกเวทนาจึงเก็บมันมาเลี้ยงขอรับดาบทเอ๋ยขึ้นชื่อว่าช้างเมื่อโตขึ้นมันจะฆ่าผู้เลี้ยงเธออย่าเลี้ยงลูกช้างนั้นเลยนะท่านอาจารย์ข้าไม่อาจทิ้งมันได้หรอกยังไงข้าก็จะขอเลี้ยงดูลูกช้างเชือกนี้ให้จงได้ถ้าเธอยือนยันเช่นนั้นก็ตามแต่เธอแล้วสักวันเธอจะได้รู้เองนับแต่น,นั้นมา กินทสมานโคตระก็เลี้ยงดูช้างน้อยเชือกนั้นเรื่อมาจากลูกช้างตัวเล็กๆช้างน้อยตัวนั้นก็เริ่มเติบใหญ่ขึ้นทีละนิดใครจะเตือนยังไงข้าก็ไม่สนหรอกต่อให้เป็นพระอาจารย์ก็เถอะยังไงข้าก็จะเลี้ยงเจ้าต่อไปเจ้าบุญทิง้งเอา้ากินอ้อยซะสิข้าเก็บมาให้เจ้ากินตึงเยอะนะ่ะหยิ่งนับวันยิ่งโตมากขึ้นนะเจ้าบุญทิง้ง นานวันเข้าช้างน้อยตัวนั้นก็เติบใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นช้างพลายรุ่นหนุ่มชะกันหรือสีผู้เป็นอาจารย์จึงได้เรียกสิษย์ดื้อผู้นี้มาตักเตือนด้วยความหวังดีดาบทเอ๋ยจงฟังคำที่อาจารย์บอกเถิดเธอจงนำบุญทิ้งไปปล่อยเสยเถิดก่อนที่มันจะก่อกรรมฆ่าผู้เลี้ยงเสียก่อนโวอาจารย์เหุไดอาจารย์จึงทำนายเช่นนี้ศิษย์จะไปทิ้งมันลงได้อย่างไร ในเมื่อสิทธิเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยข้านันรักม,มันเหมือนลูกทแท้ๆเลยนะอาจารย์แล้วมันเองก็รักข้าเหมือนพ่อมันด้วยอันวิบากกรรมนั้นแม้พระพรมเองก็มิอาจฝืไนไว้ได้ฤาษีผู้เป็นอาจารย์มิอาจห้ามปรามสิทธิให้เชื่อฟังได้จึงได้แต่โปรงสังเวชแก,ก่คู่กรรมทั้งสองนั้นเฮ้อดาบทเอ๋ยอาจารย์เตือนเจ้าแล้วนะไม่น่าเลยจริงๆ ยิ่งนานวันเข้าทั้งคู่ก็ยิ่งรักใคร่่วงใยกันมากขึ้นอินทสมานโคตระเอาแต่เฝ้าเลี้ยงดูช้างอยู่ทั้งวันคอยหมั่นหาอาหารและอาบน้ําให้อยู่เสมออีกทั้งยังคอยเก็บมูลช้างอยู่เป็นประจำจนแทบไม่ได้บ่งเป็นเพียรเลยบุญทิ้งเหงยหมูนี้เจ้าโตใหญ่ขึ้นทุกวันเลยนะอืมพ่อชื่นใจจริงจ ฤดูการผ่านพ้นไปจนถึงห่วงปีหนึ่งที่เกิดเหตุวิปรโยคทั่วทุกย่อมย่าในปีนั้นช่างร้อนและแห้งแล้งยิ่งนักจนไร้อาหารและขาดน้ำดื่มกินเหล่าบรรดารรสิบฤาษีกังวลใจกับเหตุที่เกิดขึ้นจึงพากันมาเข้าพบฤาษีอาจารย์พวกเราจะทำอย่างไรกันดีท่านอาจารย์แล้งนี้สาหัสนักขืนปล่อยไว้อย่างนี้พวกเราต้องอดตายกันแน่แท่านอาจารย์ จากการที่ฤาษีอาจารย์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่เป็นนิดจึงทําให้ทราบในวาระกรรมของโลกในครานี้ฤาษีอาจารย์จึงชี้ทางให้สิทธิ์เข้าไปหาพลาหารทางทิศหนึ่งของป่าพวกเธอจงเข้าป่าไปหาพลาหารทางด้านทิศโน้นเถิดเมื่อเก็บผลไม้ได้พอเพียงก็จงรีบกลับมาอย่าได้โลภจนเบียดบังแย่งอาหารของผู้อื่นเขานะ โอ้อาจารย์ช่างรู้แจ้งยิ่งนักทราบได้ว่าทางทิศนั้นมีอาหารได้เลยขอรับพวกศิษย์จะมุ่งหน้าไปตามทิศท,ที่อาจารย์ชี้นำขอรับ เหล่าปวงสิทธิ์หลังจากรับปู่ว่าจากฤาษีอาจารย์แล้วก็พากันออกเดินทางเข้าไปยังป่าที่อุดมสมบูรณ์ตามทิศที่ฤาษีอาจารย์ได้ชี้นำไว้รวมไปถึงอินทสมานโคตระเองก็ร่วมเดินทางไปด้วยถึงแม้จะไม่อยากจากช้างของตนไปเลยแต่เนื่องจากไม่มีอาหารพอจะเลี้ยงช้างได้แล้วจึงจำใจต้องร่วมเดินทางไปกับเหล่าหมู่สิทธิ์ทั้งหลายด้วยดูแลตัวเองดีๆนะบุญทิง้ง พ่อจะรีบไปแล้วจะรีบกลับแล้วพ่อก็จะเก็บผลไม้อร่อยอร่อยมาฝากเจ้าเยอะๆนะการเดินทางในครั้งนั้นลำบากยิ่งนักเหล่าศิษย์ทั้งปวงต้องเดินฝ่าแดดอันร้อนระอุเกือบหนึ่งวันเต็มๆก่อนจะเข้าสู่ป่าอีกด้านหนึ่งซึ่งยังพอมีอาหารให้เก็บไว้กินโอ้ยร้อนตับจะแตกข้าจะเป็นลมอยู่แล้วนะเนี่ยอดทนไว้อีกนิดเดียวอ่ะก็จะถึงป่าด้านที่พระอาจารย์ชี้ทางบอกแล้ว เร่งฝีเท้าข้าเถอะพวกเราจะได้รีบๆกลับไปสักทีในการออกมาหาอาหารในครั้งนี้อินทสมานโคตระต้องเหนื่อยหนักกว่าคนอื่นถึงสองเท่าเพราะต้องรับผิดชอบหาอาหารไปให้บุญทิ้งช้างของตนอีกด้วยเฮ้อลูกเอ๋ยพ่อเหนื่อยแสนเหนื่อยลูกก็ตัวโตวอย่างกับปูเขากินแค่นี้คงไม่พอแน่ๆพ่อจะรีบไปเก็บให้เยอะๆนะ ไม่รู้ป่านี้หิวจนตาลายเราวมั่งเนี่ยเล่งมือเข้าดีกว่าเราแต่ในขณะที่บรรดาสิทธ์กลับมาจากป่านั้นเองช้างป่าที่อินทสมานโคตระนำมาเลี้ยงก็เกิดคลุ้มคลั่ง,งด้วยความร้อนและความหิวมันอารวาดทำลายข้าวของและรือสาลาจนพินาศย่อยยับเพื่อระบายอารมณ์ตามสันดานของช้างป่า หลังจากที่อารวาดพังอาสมจนหนำใจแล้วช้างป่าก็วิ่งไปรออินทสมานโคตระผู้เลี้ยงตนที่ทางเข้าสู่อาสมแล้วก็รออยู่อย่างใจจดใจจ่ะอ,อยู่อย่างนั้นหลังจากรออยู่ไม่นานบรรดาสิทธิที่ออกไปหาอาหารก็เดินทางกลับมาถึงอาสมและเมื่อมองเห็นร่างอินทสมานโคตระผู้เลี้ยงมันมาเดินมาแต่ไกลย ฝงป่าซึ่งขนาดนี้โมโหจนควบคุมสติไม่ได้ก็รีบวิ่งปรีเข้าไปหาอินทสมานโคตระอย่างรวดเร็วด้วยทันทีโอ้ยคิดถึงพ่อมากขนาดนั้นเลยเหรอบุญทิง้งโอ้ยดูสิมันรักเราขนาดไหนไม่รู้ทําไมอาจารย์หนึ่งคิดว่าบุญทิ้งจะฆ่าเราได้นะเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเอ้ามามามาบุญทิง้งพ่อจะป้อนผลไม้ให้กินจนเปรมเลย <laughs> อย่างไม่ได้เป็นอย่างที่อินทสมานโคตรระคิดช้างป่าที่ขนาดนี้ลืมสิ้นความผูกพันใดๆที่เคยมีวิ่งตรงรีเข้าหาอินทสมานโคตระด้วยความหงุดหงิดเต็มประดาก่อนจะพุ่งชนอินทสมานโคตระอย่างแรงมิหนำาำ้ํายังกระทืบซ้ำด้วยความหงุดหงิดอีกด้วยโอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยบุญทิ้งอย่าอย่าอย่าทำพอเลยออ เหตุอันสยดสยองที่เกิดขึ้นนี้เป็นไปตามคำทํานายของพระอาจารย์ทุกประการอินทสํมานโคตระสิทธิผู้ดื้อรั้นและช้างเกเรเชือกนั้นต่างตกอยู่ในห้วงกรรมต่อกันอย่างไม่มีทางแก้ไข หลังจากกระทืบซ้ำจนอินทสมานโคตระสิ้นใจตายอย่างน่าอานาถแล้วช้างป่าเกเรเชือกนั้นก็วิ่งหายไปในป่าอย่างบ้าคลั่งทิ้งสพอินทสมานโคตระผู้เลี้ยงดูมันมาให้นอนตายอย่างน่าสังเวชใจน่าเศร้าใจยิ่งนักที่อินทสมานโคตระต้องมาจบชีวิตลงโดยไม่มีโอกาสแม้จะสํานึกถึงคําเตือนของผู้มีพระคุณ เมื่อบรรดาลูกศิษย์ได้ช่วยกันโปรงศพอินทสมานโคตระเป็นที่เรียบร้อยแล้วฤาษีอาจารย์ก็ได้อบรมสั่งสอนเหล่าลูกศิษย์ว่าดังนี้ดาบททั้งหลายเอ๋ยบุคคลไม่พึงทำความสนิทสนมกับคนชั่วหรือยอมเป็นมิตรกับคนทุศีลไรอย่างอายฤาษีอบรมให้บุคคลคบค้ากระทําไมตรีแต่กับสัตบุรุษคือคนดี จะได้ไม่ต้องพบวิบัติดับชีวิตลงเหมือนกับอินทสมานโคตระสิทธ้เดื้อรั้นผู้มีกรรมคนนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเล่าอินทสมานโคตรตดชาดกด้วยคำที่พระโพธิสัตว์ผู้เป็นครูนั้นสอนนักบวชว่าธรรมดาคนเราไม่ควรเป็นผู้สอนยากยุเทวะปัญญาสถิโมมัม่ง พึงรู้จักบุคคลใดว่าผู้นี้เหมือนเราโดยศีลพึ่งกระทำไมตรีกับบุคคลนั้นในพุทธกาลนั้นสิทธิผู้ดื้อรั้นกำเนิดเป็นภิกษุผู้วายาหรือสีผู้เป็นอาจารย์สวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้า